ฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ปรับได้ละเอียดมากนะครับสำหรับไมโครโฟนนะครับลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำไปร้องคาราโอเกะนะครับผมบอกเลยนะครับตอบโจทย์นะครับที่สำคัญตั้งในบ้านสวยหรูดูดีแน่นอนนะครับประมาณนี้นะครับผมเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับผม Golf music shop นะครับวันนี้ก็มาชมแอมป์ขยายกันอีกสักหนึ่งรุ่นนะครับเป็นรุ่นนะครับ เค บี นะครับหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง บี ซี นะครับเป็นแบรนด์ของ จี เอ็กซ์ แอล นะครับผมตัวนี้ก็เป็นแอมป์ขยายไซส์ใหญ่นะครับมีกำลังขับอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์คูณสองนะครับเป็นวัตต์แท้นะครับวัตต์ ไอ เอ็ม เอส เลยนะครับผมสินค้าก็ได้รับมอกเรียบร้อยนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาแกะกล่องนะครับชมสินค้าภายในกันเลยนะครับว่ารูปทรงจะสวยหรูนะครับดูดีแค่ไหน ตัวนี้ก็เป็นรูปทรงของตัวเครื่องนะครับด้านหน้าของเขาก็จะเป็นโทนสีนะครับบรอนซ์เงินนะครับแล้วก็นะครับ ตัวเครื่องนะครับด้านหลังนะครับก็จะเป็นโทนสีออกสีทองนะครับก็สวยหรูประมาณนี้นะครับผมในส่วนของด้านหลังนะครับก็จะมีสี่ช่อง speaker กันเลยทีเดียวนะครับก็จะมีลำโพงหนึ่งลำโพงสองลำโพงสามลำโพงสี่นะครับต่อได้โหลดต่ำสุดนะครับที่สี่โอห์มนะครับตัวนี้ก็ต่อได้เลยนะครับสิบห้านิ้วสี่ดอกนะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของนะครับช่องพัดลมระบายความร้อนนะครับแล้วก็จะมีหนึ่งช่องสัญญาณเข้านะครับเป็นหนึ่งช่องสัญญาณเข้า ดี วี ดี นะครับแล้วก็ ช่องสัญญาณออก output นะครับจะมีด้วยกันสามช่องนะครับก็จะมีไมค์นะครับมีไลน์นะครับแล้วก็ สัญญาณบลูทูธและ ยู เอส บี ก็ออกช่องนี้นะครับผมประมาณนี้เลยนะครับก็สินค้าได้รับมอกเรียบร้อยนะครับตัวเครื่องนะครับหน้าฟ้างนะครับก็อยู่ที่ประมาณ สี่สิบสามเซนติเมตรนะครับความลึกก็ประมาณหนึ่งไม้บรรทัดนะครับแล้วก็ความสูงนะครับอยู่ที่ประมาณนะครับยี่สิบห้าเซนนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับผมเปิดเครื่องขึ้นมานะครับก็จะมีไฟนะครับแสดงสถานะสองจุดนะครับตัวนี้นะครับเป็นไฟสีฟ้าสวยหรูประมาณนี้นะครับแล้วก็จะมีหน้าจอแสดงผลนะครับผมมี อี คิว นะครับอ่าข้างละเจ็ด band นะครับมาให้ปรับแต่งเสียงกันนะครับสองข้างเลยนะครับข้างละเจ็ด band นะครับพร้อมสี่ช่องไมค์นะครับตัวนี้นะครับไมค์หนึ่งไมค์สองนะครับปรับแถวบนนะครับก็มีฟังก์ชัน Echo นะครับปรับเบสไมค์ได้ปรับเสียงกลางไมค์ได้และเสียงแหลมไมค์ได้นะครับแถวที่สองก็เช่นเดียวกันนะครับมีไมค์สามไมค์สี่นะครับก็มี volume แยกมาให้นะครับไมค์ไมค์สามปรับช่องนี้นะครับไมค์สี่ปรับช่องนี้นะครับแล้วก็จะมี Echo เบสกลางแหลมนะครับประมาณนี้เลยนะครับแถวล่างสุดนะครับก็จะเป็นในโซนของความละเอียดของ Echo นะครับตัวนี้ก็จะมี volume เร่งเบานะครับเยอะน้อยเราสามารถปรับได้นะครับมีเสียงเบสนะครับของ Echo นะครับเสียงแหลมของ Echo นะครับมี repeat นะครับแล้วก็ delay นะครับความก้องกังวานของเสียงนั่นเองนะครับผมแถวต่อไปนะครับเขาจะจัดตารางมาเป็นช่องๆนะครับให้ลูกค้าสังเกตนะครับโซนนี้นะครับจะเป็นโซน music หรือเสียงเพลงนะครับก็ตัวนี้เป็น volume เร่งเบานะครับแล้วก็จะมี balance นะครับ balance นี่ก็แนะนำให้ปรับไว้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะมีทางด้านของเสียงเบสกลางแหลมนะครับปรับกันได้อย่างละเอียดเลยนะครับฟังก์ชันการใช้งานนะครับมีบลูทูธนะครับ ยู เอส บี นะครับแล้วก็ เอส ดี card นะครับก็สวยหรูนะครับแล้วก็ดูดีนะครับที่สำคัญราคาไม่แพงนะครับเดี๋ยวติดตามในคลิปได้เลยนะครับสำหรับราคานะครับก็มีหูหิ้วไว้ด้วยนะครับพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำการเชื่อมต่อบลูทูธและลองทดสอบเสียงนะครับคร่าวๆดูนะครับว่าคุณภาพเสียงของแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับจะเป็นไงนะครับพร้อมแล้วไปติดตามรับชมได้เลยครับของวิธีการใช้งานนะครับเปิดเครื่องมานะครับครั้งแรกนะครับเขาจะอยู่ในโหมดนะครับ ยู เอส บี นะครับก็ให้ลูกค้าทำการปรับเปลี่ยนโหมดก่อนนะครับถ้าจะทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับก็กดคำว่าโหมดนะครับหนึ่งครั้งนะครับตอนนี้มันอาจจะมองไม่ชัดนะครับเพราะว่าแสงค่อนข้างเยอะนะครับตอนนี้นะครับเป็นช่วงกลางวันเลยทีเดียวนะครับเป็นโหมดบลูทูธนะครับกดปุ่มนี้หนึ่งครั้งให้เป็นบลูทูธนะครับหลังจากนั้นเรามาที่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับเข้าไปที่ตั้งค่านะครับผมแล้วเข้าไปที่สัญลักษณ์บลูทูธนะครับตรงนี้นะครับทำการเปิดให้เป็นสีเขียวนะครับ หลังจากนั้นนะครับก็เลื่อนลงมาข้างล่างสุดนะครับชื่อบลูทูธรุ่นนี้นะครับ บี ที Speaker นะครับติ๊กจับคู่ได้เลยครับรอสักครู่เดียวนะครับอ่าบลูทูธของเขาก็จะทำการเชื่อมต่อนะครับพอเชื่อมต่อสำเร็จนะครับมันก็จะขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับเพียงแค่นี้นะครับเราก็ไปค้นหาเพลงนะครับที่ YouTube นะครับเพื่อทำการทดสอบได้เลยนะครับผมตอนนี้ผมก็ได้เพลงมาทดสอบเรียบร้อยนะครับ volume แรกนะครับที่จะทำการเร่งนะครับคือ volume master นะครับตัวนี้ผมแนะนำให้ลูกค้าเร่งไว้สักประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับประมาณนี้นะครับแต่ผมจะปรับไว้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้ว volume ต่อไปนะครับที่ต้องทำการเร่งนะครับก็คือ volume เร่งเบาเสียงเพลงคือ volume นี้นะครับอ่า ประมาณนี้นะครับ แล้วอย่าลืมเร่งเสียงที่โทรศัพท์มือถือของเราให้สุดด้วยนะครับแล้วก็จะมีปุ่มที่สำคัญอีกหนึ่งจุดนะครับปุ่มสลับลายนะครับ ดี วี ดี นะครับ เอ็ม พี สาม Bluetooth นะครับตัวนี้นะครับถ้าเราเล่น เอ็ม พี สาม หรือว่า Bluetooth ต้องกดจมลงไปนะครับถ้ากดเด้งขึ้นมานะครับมันจะเป็นช่องสัญญาณเข้า ดี วี ดี นะครับที่เราจะนำสัญญาณเพลงจากคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กนะครับมาเข้าที่ช่อง ดี วี ดี ด้านหลังนั่นเองนะครับต้องกดจมนะครับถ้าเล่นบลูทูธนะครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาลองเสียงกันเลยครับ
ตอนดึกทุกวันแล้วมานะชมกันด้วยกันนะสองคนเราจะพาพี่ไปแลนะรงโนราเที่ยวงานเชื่อปราสืบสันประเพณีไปขอพรให้ใครสมใจว่าเจดีขอให้สองเรานี้รักกันตลอดไปว่าอ๋อว่าอ๋อ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมาร่วมสนุกไปด้วยกันได้นะคะ เฮ้
ครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคุณภาพเสียงนะครับในส่วนของ อี คิว ปรับได้จริงทุกปุ่มนะครับก็สามารถปรับเล่นดูได้นะครับว่าตรงไหนเป็นเสียงอะไรนะครับแต่จะบอกคร่าวๆนะครับก็จะประมาณนี้นะครับเสียงเบสนะครับสามปุ่มแรกนะครับอันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับสามปุ่มแรกคือเสียงเบสนะครับแล้วก็สามปุ่มนะครับทางด้านฝามือนะครับก็จะเป็นเสียงแหลมนะครับอ่าก็ประมาณนี้นะครับส่วนตรงกลางหนึ่งอันนะครับก็จะเป็นเสียงกลางนะครับให้จำง่ายๆนะครับประมาณนี้นะครับวิธีใช้ก็ไม่มีอะไรยุ่งยากมากมายนะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปผมจะลองทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนให้ลูกค้าชมด้วยนะครับ บอกก่อนนะครับ ตัวนี้สามารถขับได้สูงสุด สิบห้า นิ้วถึง สี่ ดอกนะครับ ก็มีระบบระบายความร้อนนะครับ เป็นพัดลมขนาด สี่ นิ้วนะครับ เป็นระบบเทอร์โมสตัทนะครับ ตัวนี้ทำงานอัตโนมัตินะครับ เมื่อเกิดอุณหภูมิหรือว่าเครื่องร้อนนั่นเองนะครับ บางท่านนะครับได้รับสินค้าแล้ว พัดลมไม่หมุนนะครับ ตกใจนะครับ ไม่ใช่นะครับ ต้องทำงานก่อนนะครับ มีความร้อนแล้วพัดลมทำงานอัตโนมัตินะครับสำหรับรุ่นนี้โอเค เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบเสียงไมโครโฟนกันเลยนะครับ
แม่เจ้าตาหา ทางดีลี เป็นดีดีตรงสเต็ปลายเขาสิมักบ่นอคนสากไลกินเหล้าเก่ง ป่านนี้ ขออนุญาตแนะนำตัวเด้อ
ครับในส่วนของไมโครโฟนนะครับ ก็จะมีวิธีใช้คร่าวๆประมาณนี้นะครับ เมนหลักนะครับของไมโครโฟนนะครับ ผมก็แนะนำนะครับ ให้เร่งไว้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประมาณนี้นะครับ แต่ผมจะปรับไว้ประมาณ ห้าสิบ นะครับ แล้วก็จะเทที่ช่องหนึ่งก่อนเลยนะครับ ไมค์หนึ่งนะครับ เราจะปรับเร่งเสียงที่ตัวนี้นะครับผม เช็คเช็คเช็คฮัลโหลหนึ่งสองสามสามสามถ้านะครับ อ่า Echo เยอะไปนะครับ ให้ลูกค้านะครับ ปรับลดที่ปุ่มนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเร่ง Echo ขึ้นนะครับผม เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบ อ่าอันนี้เร่งนิดเดียวเองนะครับ Echo มาแล้วนะครับผมอ่าถ้าท่านใดไม่ชอบ Echo นะครับ ก็ปิดไปได้เลยนะครับผม แล้วก็ความละเอียด Echo นะครับ อย่างที่บอกไปนะครับ ปรับแถวล่างนะครับผมประมาณนี้นะครับผม เช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ทดสอบทดสอบ one two three เช็คเช็คฮัลโหลหนึ่งสองสามสี่ปรับได้ละเอียดมากนะครับสำหรับไมโครโฟนนะครับ ลูกค้าท่านใดที่ต้องการนำไปร้องคาราโอเกะนะครับ ผมบอกเลยนะครับ ตอบโจทย์นะครับ ที่สำคัญตั้งในบ้านสวยหรูดูดีแน่นอนนะครับ ประมาณนี้นะครับผมเช็คหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์ครับ สวัสดีครับอ่าไมโครโฟนมีทั้งหมด สี่ ช่องนะครับ ปรับเอ่อเสียบได้ทุกช่องเลยนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจแอมป์ขยายรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถนะครับทักข้อความเพจนะครับ สอบถามนะครับข้อมูลเพิ่มเติมนะครับกับน้องแอดมินได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
มาสมกันเป็นคนผมสั้นผิวบอกขาสันเลยเต็มแขนอยากเป็นแฟนกับเจ้าสิได้บ่เมาแล้วหาเมียเจ้าเมียสิได้บ่เดือเติมอยู่ได้ เอาเป็นละคนละเดือเดือ หมื่นหมื่นทั้งผู้ให้ยานบ่ถือใจยานเจ้ารับบ่ได้ ยานไลสไตล์เขามาสมกัน